ค่ะ วันนี้เมนูแม่มาพบกับลูกๆและคุณๆนะคะ วันนี้มีปลาตัวใหญ่สวยๆนะลูกนะ มาชวนลูกๆทำปลาทอดลุยสวนกันนะคะ ส่วนเครื่องปรุงตรงนี้เดี๋ยวแม่จะขึ้นที่หน้าจอให้ลูกๆนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะมาทำน้ำยำกันก่อนนะลูกนะ น้ำยำกันไว้ก่อนนะลูกนะ แม่ก็จะมี มะขามเปียกนะลูกนะ มะขามเปียกเข้มข้นดีเลยลูก มะขามเปียก2ช้อนก่อนนะลูกนะ น้ำปลา2ช้อนก่อนนะลูก แล้วก็น้ำพริกเผานะลูกนะ น้ำพริกเผาแม่ก็2ช้อนก่อนนะลูกนะ2ช้อนพูนเลยนะลูก หอมแดงนะลูกนะ ใส่หมดเลยค่ะ หอมแดงซอย นี่เป็นเนื้อมะนาวนะลูกนะ หั่นเต๋า2ช้อนลูก ตะไคร้ซอยไว้แล้วนะลูกนะ2ช้อนค่ะ ขิงซอยเต๋านะลูกนะ2ช้อนเหมือนกัน เราจะใส่ปริมาณเท่ากันก่อนนะลูกนะ พริกขี้หนูของแม่ก็ประมาณ2ช้อนนะ ลงเลยค่ะ พริกขี้หนูแดงจินดาเขียว ใบมะกรูดนะลูกนะ อ่ะ1ช้อนก็แล้วกัน1ช้อนก็เยอะแล้วนะลูก น้ำมะนาว1 2น้ำตาลปี๊บของแม่ 1 2 ขอ2ช้อนครึ่งนะลูกนะ คลุกกันเลยนะลูกนะ ผสมให้เข้ากันดีเลยนะลูกนะ น้ำยำของเรา ครบเครื่องนะลูก สีสันจัดจ้าน เดี๋ยวขอแม่ชิมก่อนนะคะ ขอชิมนิดนึงค่ะ พอดีเลยลูก ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการใส่ผักอีกหน่อยนะคะ แม่มีสะระแหน่นะลูกนะ แล้วก็แม่มี ผักชีฝรั่งด้วยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะลูกนะ โอ้โห จัดจ้านดีลูก ครบเครื่องเรื่องผักเลยค่ะ นี่แหละสวน สวนจริงๆเลย โอเคนะคะ แม่ เดี๋ยวเราก็ไปทำการทอดปลานะลูกนะ ไปกันค่ะ ประมาณแม่ก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ แม่จะทอดปลาแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวจะทำการทอดปลาไปพักหนึ่งนะลูกนะ ปลาของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะทำการพลิกอีกข้างหนึ่งนะลูกนะ โอเค เดี๋ยวทอดไปอีกสักพักหนึ่งนะลูกนะ ปลาของเราก็ได้ที่แล้วนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะปิดแก๊สก่อนนะลูกนะ แล้วเรามาดูแม่จัดจานกันนะลูกนะ ปิดแก๊สก่อนค่ะ ปลาขึ้นก่อนเนาะ กำลังสวยเลยลูก กำลังสวยเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ กรอบนอกนุ่มในนะลูกนะ เนื้อข้างในยังฉ่ำน่าทานนะลูกนะ เอาแค่นี้นะลูก เดี๋ยวไปดูแม่จัดจานกันนะคะ ทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะลูกนะ เราจะมาราดน้ำยำกันนะลูก ตะไคร้ของเราโรยไปได้นิดหน่อยนะลูกนะข้างบนนะคะ ไม่ต้องเยอะ ใบมะกรูดอีกนิดนึงนะลูกนะ ถั่วลิสงนี่เราต้องโรยทีหลังนะลูกนะ เพราะถั่วลิสงนี่ถ้าเราเอาไปคลุกกับน้ำยำแล้ว จะทำให้ถั่วของเราไม่กรอบนะลูกนะ ชอบมากใส่มากนะลูก ชอบน้อยก็ตามความเหมาะสมนะลูกนะ แต่งหน้านิดหน่อยนะลูกนะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะลูกนะ หวังว่าเมนูนี้จะถูกใจลูกๆ ทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะลูกนะ วันนี้แม่ใช้ปลากระพงแดงนะลูกนะ แล้วแต่ลูกจะใช้ปลาอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ เมนูนี้แม่ก็ขอฝากลูกเท่านี้นะคะ ฝากลูกๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่ จะได้ทำเมนูหน้ามาฝากลูกๆอีกนะคะ เมนูนี้ฝากเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ